ค่ะ ข้างหลังนี้ที่ น้องกำลังแกะอยู่นะคะ มันคือถังไม้ทำไอติมนะคะ กระบวนการของถังทำไอติมนะคะ กลุ่มนี้คือหนึ่งคือถังไม้เนี่ยค่ะ มันจะประกอบด้วยข้างมันนะคะ มันจะอัดด้วยน้ำแข็งนะคะ ผสมเกลือนะคะ แล้วข้างบนจะเป็นมอเตอร์พร้อมกับผ้าใบที่เป็นใบ ไอ้นั่นปั่นนะคะ แล้วก็ปิดถังเอาไว้นะคะ ก็ มันจะผสมด้วยอย่างเงี้ยนะคะ คือหนึ่ง ส่วนผสมมันก็จะเป็นเหล็กเยอะ มันจะเหมาะกับไอติมที่เป็นกลุ่มพวกไอติมกะทินะคะ เพราะว่าความเป็นเกล็ดของกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างสูงมาก แล้วก็มันอาจจะไม่ชินมากถ้าเป็นไอติมพวกโฮมเมดปกตินะคะ แต่ว่างานตัวนี้ได้รับความนิยมของพวกกลุ่มไอติมกะทินะคะ ค่อนข้างจะแบบหรือว่าไอศครีมแบบโบราณนะคะที่ทำ แต่ถ้าถามพวกเรื่องอย.หรือว่าไอพวกกลุ่มมาตรฐานของอาหารเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับมากเท่ากับกลุ่มไอติมที่เป็นแบบถาดทำไอติมใหญ่ๆนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังเนาะ ก็ตัวถัง body ตัวนี้จะเป็น body ส่วนที่เวลาทำไอติมอะค่ะ เป็น body สแตนเลสก็คือ ประมาณเยอะประมาณนึงเนาะ ใหญ่ประมาณนึงนะคะ แล้วก็ตัวถังมันจะเป็นสแตนเลส จุดควรระวังคือจุดที่เป็นน็อตนะคะ จุดที่เป็นตรงที่เป็นหัวปั่นเลยอะค่ะ ต้องบอกว่าจุดที่เป็นหัวปั่นเลย ห้ามให้มันถูกเกลือใช่ไหมคะคุณแอร์
ใช่ค่ะ
ห้ามให้มันถูกเกลือนะคะ หัวลักษณะหัวตรงนี้ค่ะ ห้ามให้มันถูกเกลือเลยใช่ไหมคะ ไม่งั้นมันจะเสี่ยงการเป็นสนิมเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จุดไหนอีกนะคะคุณแอร์
ตัวหัวเนี่ยค่ะเน้นหน่อยอะค่ะ
เน้นนะคะ ตรงหัวนะคะ อันนี้คือแนะนำเอาไว้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเครื่องทำไอติมเครื่องใหญ่ๆ ส่วนใหญ่มันจะราคาที่ประมาณแสนกว่าหรือว่า 6-7 หมื่นขึ้นนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับการที่เริ่มทดลองหรือว่าเป็นกลุ่มไอติมกะทินะคะ ตัวนี้มันเป็นแค่ถังนะคะ มันยังไม่ได้รวมขามันนะคะ เดี๋ยวรวมขากับตรงนี้ก็ต้องระวังเนาะไม่ให้มันสัมผัสกับเกลือนะคะ บ่อยนะคะ ดังนั้นกลุ่มนี้ราคามันจะไม่ได้แพงมากแล้วไม่ได้แรงมากอะนะคะ